เวลานี้ครับก็มาอธิษฐานเผื่อคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินนะครับ และฤทธานุภาพป่าเด็งนะครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ลูกขออธิษฐานเผื่อคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน และร่มฤทธานุภาพป่าเด็ง ที่สิ่งสำคัญคือ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับขอพระองค์ทรงนำพาพวกเราแม้จะเป็นกลุ่มชนที่น้อย แต่เป็นกลุ่มชนที่รักพระเยซูคริสต์อย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดจะไม่มีสิ่งใดมาดึงพวกเราออกจากพระเจ้าได้ และจะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เรา แตกแยกได้ในนามพระเยซูเราจะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับพระองค์ไว้เหมือนโยบที่ถ้าพระองค์ไม่อวยพร เราก็จะไม่ ปล่อย พระเยซูคริสต์ลูกขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเราและขอให้พวกเราเป็นเหมือนโยบที่จะกอดพระองค์ไว้จนกว่าพระองค์จะอวยพรเราลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับ
แม่จะอธิษฐานเผื่อสำหรับ วันศุกร์นี้นะคะ ที่เราจะออก ประกาศแล้วก็ไปหา ลูกแกะของพระเจ้าในการทรงนำขอให้เรามีกำลังและสติปัญญาและมีการ ทรงสถิตและการ เจิมนะคะ ในคำพยานและการเป่าประกาศของเรา และข่าวประเสริฐที่จะมีฤทธิ์เดชนะนำคนเข้ามา อาทิตย์นี้เราจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นในคริสตจักรร่มฤทธานุภาพและป่าเด็ง แล้วจะอธิษฐานเผื่อสำหรับเด็กๆ แล้วพี่น้องที่ ป่าเด็งด้วย ว่าไม่ว่าเขาจะคิดอย่างไรเข้าใจอย่างไรก็ขอให้ กลับมามีการเจรจาพูดคุยกันด้วยความเข้าใจด้วยความรักด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของ ข้าพระองค์ แม่สวยแผน พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าและทีมสนับสนุนพระเจ้าค่ะอาจารย์ลอย แล้วก็ครอบครัวน้องมดกับครอบครัวและพี่น้องพระเจ้าข้าพเจ้าที่อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นน้องนิดน้องดาพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่สนับสนุนด้วยพลังแห่งคำอธิษฐาน ในภายในอาทิตย์นี้ต้นเดือนนี้พระองค์เจ้าข้าพเจ้าเรา จะขอนำฝูงแกะของพระเจ้านั้นเข้ามาพระองค์เจ้าได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าเขาข่าวประเสริฐที่มีฤทธิ์เดชที่ไหนมีความเชื่อจะมีหมายสำคัญเกิดที่นั่นเราจะเห็นหมายสำคัญเกิดขึ้นในท่ามกลางพระองค์เจ้าข้าพเจ้าผู้ที่เชื่อ ขอให้พระกิตติคุณนั้นมีฤทธิ์เดช ขอให้คน ของพระเจ้าและคนที่พระเจ้าจะเตรียมไว้นั้นมาพบกันพระองค์เจ้าข้าพเจ้าแล้วเราจะ เป็นพรซึ่งกันและกันด้วยลูกอธิษฐานการปกคุมพระองค์เจ้าข้าพเจ้าเหตุการณ์เหล่านี้ต่อพระองค์คิดถึงอนุชนพระองค์เจ้าข้าพี่น้องว่าจะเป็นที่หัวหินและที่ป่าเด็งพระองค์เจ้าข้าพเจ้าไม่ว่าจะอย่างไรพระองค์เจ้าข้าพเจ้าเราขอการฟื้นฟูจิตใจจิตวิญญาณแห่งการ เข้าใจกันด้วยความรักพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าขอให้หลักการและเหตุผลตามหลักพระวจนะคำของพระเจ้านั้นพระเจ้าค่ะเกิดขึ้นในจิตใจของเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเกิดขึ้นพระพรอย่างมากล้นพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าก็มาสู่เรา และสู่ภารกิจของเราด้วยลูกจึงอธิษฐานพระเจ้าค่ะพระเจ้าทูลเรื่องนี้ต่อพระพักตร์พระองค์และร่วมความเชื่อร่วมกันกับพี่น้องในเวลานี้ด้วยกล่าวคำว่าอาเมนในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เราก็มาอธิษฐานต่อนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ลูกขออธิษฐานเผื่องบประมาณของคริสตจักรร่วมฤทธานุภาพหัวหิน และร่วมฤทธานุภาพป่าเด้ง ขอพระองค์ทรงอวยพร ผ่านทางมือทุกมือใจทุกใจของพี่น้องของเรา ที่มี ในคริสตจักรของเรา ขอพระองค์ทรงอวยพรเขาที่เขาจะมีใจที่อยากจะ ถวายให้กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงส่งงบประมาณที่พอเพียงในคริสตจักรของเรา ไม่ว่าจะเป็น งบประมาณในการจ่ายค่าน้ำ งบประมาณจ่ายค่าไฟ งบประมาณจ่ายค่าคริสตจักร ขอพระองค์ทรงทำกิจของพระองค์ผ่านทาง ผู้รับใช้ผ่านทางพวกเราทุกคนในคริสตจักรที่เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเห็นพ้องไปด้วยกัน ในความเชื่อ ในฤทธิเดชของพระองค์ ขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเราและขอพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเรา และเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน ในเรื่องทีมนมัสการ ลูกขออธิษฐาน ที่จะมีทีมนมัสการอย่างน้อย2ชิ้นไม่ว่าจะเป็น กีตาร์และคีย์บอร์ดเป็นอย่างน้อย ที่พระองค์จะส่งคนเข้ามา และส่งเครื่องดนตรีเข้ามาด้วยในนามพระเยซูที่จะมีการนมัสการพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด โดยใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทรงนำและขอพระองค์ทรงอวยพรในเรื่อง ทีมีเดียไม่ว่าจะเป็นอาจารย์รอยไม่ว่าจะเป็นผม และใครก็ตามที่สนใจและอยากมีส่วนร่วม ในการ ทำภารกิจนี้ในการทำงานชิ้นนี้ ขอพระองค์ทรงส่งคนเข้ามาช่วย และสนับสนุนและ support กลุ่ม โซเชียลมีเดียด้วย และขอพระองค์ทรงอวยพรโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Page Facebook YouTube TikTok ขอพระองค์ทรงส่งคนเข้ามาที่จะมีการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม และ อยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อใด ขอให้พี่น้องได้มีการ พิมพ์ โพสต์คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ผ่านทาง3ช่องทางนี้ขอพระองค์ทรงนำพาพวกเราและการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงส่งคนเข้ามาผ่านทาง ช่องทางออนไลน์นี้ด้วยยิ่งดีในนามพระเยซูคริสต์ และเราจะเป็น70คนแรกที่เราจะสร้างคนและผนวกคน และ ดูแลคน ดูแลคริสตจักร ดูแลทรัพย์สินของพระเจ้า เหมือนเราอารักขาพระองค์ ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอเสริมกำลัง กายกำลังใจพี่น้อง ทุกคน และ กลุ่มผู้นำทุกคน ด้วยฤทธิเดชขององค์พระเยซูคริสต์ ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน เวลานี้ก็อธิษฐานเผื่อแม่แดงนะครับเป็นพิเศษและทีมนะครับ ในการที่จะ ทำภารกิจและทำภารกิจนะครับของคริสตจักร ที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐที่จะออกไปมีส่วนร่วมกับคริสตจักรต่างๆมีส่วนร่วมในการที่ถูกเทียบเชิญ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ด้วยความรักของพระเยซูคริสต์จึงได้เชิญแม่แดงนะครับ ไปร่วม งานนะครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ขออธิษฐานเผื่อแม่แดงและทีมเป็นพิเศษ ในกำลังในการรับใช้ในการที่ออกไป สั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระเจ้า และการไปร่วมงานต่างๆไปร่วมบรรยายในงานต่างๆขอพระองค์ทรงเสริมกำลัง จิต เสริมกำลังใจเสริมกำลัง ฝ่ายวิญญาณและการ ปกคุมปกป้อง พระองค์ทรงเป็นโล่ของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นโล่ของพวกเราทุกคน ที่จะออกไป ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าและไปนำคนไป รับใช้คน ขอพระองค์ทรงอยู่กับแม่แดงและทีม ในการที่จะออกไป รับใช้พระเจ้าด้วยลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนอาเมนค่ะ
แล้วเวลานี้นะครับก็ขออธิษฐานเผื่อ พี่แดงนะครับแล้วก็คุณอี
เดี๋ยวเราจะเข้าห้องประชุมแล้วนะคะ
ครับ อธิษฐานเผื่อ คุณแดงและพี่อีนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูอะไรเนี่ยขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อ ครอบครัวของนดา และคุณแดงนะครับในการที่จะมาเชื่อพระเจ้า อย่างสุดจิตสุดใจของเขาขอพระองค์ทรงเล้าโลมจิตใจเขาและเปิดประตูของหัวใจของเขาที่จะรับพระเจ้าเข้าไปในอยู่ชีวิต ในจิตใจของเขา ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนใจหินให้เป็นใจเนื้อที่จะรับรู้ความรู้สึก และความรักของพระเยซูคริสต์ อย่างเต็มล้นในนามพระเยซู และเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อครอบครัวของพี่อีและ พินิจ ในการรับใช้พระเจ้าเช่นเดียวกัน ขอพระองค์ทรงอวยพรและขอพระองค์ทรงเปิดตาของหัวใจฝ่ายวิญญาณของคุณอีที่จะรับรู้และเห็น พระเจ้าเห็นความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และขอพระองค์ทรงเปลี่ยนใจเนื้อให้เป็น เปลี่ยนใจหินให้เป็นใจเนื้อของคุณอี ให้มีความรู้สึก ให้มีการสัมผัสได้กับพระเจ้าที่ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงเที่ยงธรรม ขอพระองค์ทรงอวยพรทุกคนที่ลูกได้เอ่ยชื่อไปนั้น ที่จะมีความรักและความเมตตา และสนใจที่จะเข้ามาหาพระองค์ ขอพระองค์ทรงเสริมสติปัญญาเขา และขอความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้าสวมทับเขา ให้เขาได้รับรู้ความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ อธิษฐานมอบไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนเรามาอธิษฐานเพื่อครอบครัวอาจารย์รอยแล้วก็พวกเรานะครับ ที่
อาเมน ออกแล้วนะ
เราจะไปรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นที่ อาเมนครับแม่สวย ที่เราจะเป็นไปที่นวมินทร์ด้วยแล้วก็การรับใช้ที่หัวหินนะครับ ขอพระองค์ทรงให้กำลังกับอาจารย์รอยและครอบครัวของเรานะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูนี้ลูกขออธิษฐานเพื่อ ครอบครัวของเราและความรักของเรา ขอพระองค์ทรงอวยพรอาจารย์รอยเป็นพิเศษในการที่ท่านมีใจที่อยากจะรับใช้พระเจ้า รับใช้พระเยซูคริสต์ ทั้งสองที่ไม่ว่าจะเป็นนวมินทร์ ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรร่วมในทุนภาพหัวหิน ขอพระองค์ทรงเสริมกำลัง เสริมสติ ปัญญาและเสริมเรี่ยวแรงในการขับรถ ที่จะพาพวกเราพวกผมเองนั้นไปรับใช้พระเจ้า ร่วมรับใช้พระเจ้า ด้วยและขอพระองค์ทรง อวยพรในทั้งธุรกิจการงานทั้งครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์รอยไม่ว่าจะเป็นพี่เหมียวขอพระองค์ทรงอวยพรในธุรกิจการงานที่ทำอยู่ ในเพจ นิสสันป้ายแดงทั่วไทยในนามพระเยซูขอพระองค์ทรงส่งคนส่งลูกค้าที่จะเข้ามา ซื้อรถอย่างน้อย8 คันในนามพระเยซูในแต่ละเดือน ขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเรา ลูกมีความเชื่ออย่างนั้นในนามพระเยซูและขอพระองค์ทรงเสริมกำลังพี่เหมียวในการที่จะทำงานออมสินที่พระองค์ทรง มีเป้าประสงค์ให้ไว้ และขอพระองค์ทรงอวยพรเขาในสติปัญญาและกำลังและเรี่ยวแรงในการทำงานที่จะไม่ ขาดสิ่งดีใดๆเลยและขอพระองค์ทรงอวยพรในกำลังของเขาที่เขาจะมีกำลังในการทำงาน ในการ ปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นแม่ฝ่ายวิญญาณเป็นแม่ฝ่ายโลกและเป็นแม่ของ ลูกๆนะครับขอพระองค์ทรงอวยพรที่จะเป็นภรรยาที่น่ารักและเป็นพี่สาวที่น่ารัก และเป็นที่สำคัญเป็นลูกที่น่ารักขององค์พระเยซูคริสต์ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์แล้วลูกขออธิษฐานเผื่อส้มเป็นพิเศษในนามพระเยซูที่เขาจะมีจิตใจที่เย็นลงในนามพระเยซูและมีใจร้อนรนมากขึ้นในการแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อน และความชอบธรรมของพระองค์ และสิ่งต่างๆที่เขากังวล ก็พระองค์จะทรงเพิ่มเติมให้ ขอพระองค์ทรงอยู่กับเขาและขอพระองค์ทรงขนาบตัวทำลาย ขนาบตัวทำลายที่มาก่อกวน ในความคิดมาก่อกวน ในฝ่ายเนื้อหนัง ขอพระองค์ทรงขับไล่ออกไปในนามพระเยซูและเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเพื่อนอดาเป็นพิเศษที่เขามีลูกน้อย ในท้องขอพระองค์ทรง ดูแลและปกป้องลูกน้อยของเขาที่จะเป็น เด็กหญิงเกิดมาแล้วเขาจะแข็งแรงในนามพระเยซู ลูกไม่รู้ ว่าจะเป็นหญิงหรือชายแต่ลูกสัมผัสได้ว่าเขาเป็นหญิงในนามพระเยซูขอพระองค์ทรงให้สติปัญญากับเขา ที่เขาโตมาจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าลูกขออธิษฐานและป่าวประกาศไว้ณเวลานี้ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์อาเมน เวลานี้นะครับก็ขออธิษฐานเผื่อ คนที่หลงหายนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ลูกขออธิษฐานเผื่อคนที่ผู้ที่หลงหายจากพระเจ้าไป ในคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน และร่มฤทธานุภาพป่าเดงขอพระองค์ทรงหนุนจิตชูใจเขาพวกเขา ลูกไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้ แต่ขอพระองค์ทรงอวยพรเขาและขอพระองค์ทรงเล้าโลมจิตใจและแตะต้องใจเขา พวกเขาในนามพระเยซูที่จะกลับมาหาพระองค์ อย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดของเขา อย่าให้เป็นไปตามใจของลูกเลยที่ลูกอธิษฐานเผื่อพวกเขา ที่ และขอให้พวกเขามาอย่างสมบูรณ์ ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เป็นอะไรก่อนที่จะมาหาพระเจ้า ลูกขออธิษฐานชำระความผิดบาปของลูกในความคิด ในคำพูดที่เคยเอ่ยไว้ ด้วยส่วนตัวก็ดี ด้วยภายในใจลูกก็ดี ด้วยความรู้สึกของลูกก็ดี ขอพระองค์ทรงชำระออกไปในนามพระเยซูและเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเพื่อพวกเราทุกคนที่จะมีกำลังในการรับใช้พระเจ้าจะไม่ท้อแท้ในการรับใช้พระองค์ และจะไม่ต่อว่าพระองค์ การต่อว่าก็คือบาปเช่นเดียวกัน ลูกมั่นใจว่าพระองค์ทรง รักพวกเราทุกคน ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ถ้าไม่มีคำอธิษฐานแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับวันในเวลาดีๆในเวลานี้ ที่เรามาอยู่ร่วมกัน ที่เราทำงาน ฝ่ายวิญญาณร่วมกัน และเวลานี้ที่ลูกจะขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้และที่เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้ขอพระองค์ทรง เสริมกำลังพวกเราทุกๆคนในการรับใช้พระเจ้าในการทำงานของพระองค์และในการทำงานของฝ่ายโลกนี้ และขอพระองค์ทรงอวยพรพวกเรา อย่างยัดสั่นแน่นพูนล้น ขอพระองค์ทรงอวยพรทีมประกาศในศุกร์นี้ที่เขาจะประกาศ และมีผู้เชื่อ อย่างเต็มขนาดในนามพระเยซูขอความรักและความยิ่งใหญ่ ลุดหน้าไปก่อนหน้าเขาและไปแตะต้องใจคนที่เขาจะไปประกาศก่อนแล้ว เพื่อให้เรา ไม่เหนื่อย ใช้กำลังของพระเจ้า ดีกว่าใช้กำลังและความคิดของตนเอง ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์และเราจะพบกันใหม่ในช่วงเวลา 1 ทุ่มขอพระองค์ทรงอวยพรในช่วงต่อไปด้วย ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอการปกป้องปกคลุม พวกเราและขอการปกป้องปกคลุมคำอธิษฐานของเราทุกๆข้อ ที่จะเกิดผลและเห็น การอัศจรรย์ผ่านทางการอธิษฐานนี้ ลูกอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ